สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase ก็รีบไปกันดีกว่า ไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ เร็วๆโอ้ ข้างในก็มีเกมรีบไปรีบไป เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ก็ใช้เจอรี่ปกตินี่แหละเพราะว่าผมได้ skin มา มีใบความรู้ โอเค ใส่เซตบัตรใบความรู้มานะครับ มาเร็ว ได้เล่นแล้ว
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไปทั้งคู่ไป เลย
The cat is on site.
เริ่มแรกมาเราต้องหา หาชีสก่อนนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ แต่
Come chase me if you dare, Kitty.
น่า น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ตรงนี้ไม่มีชีส ลงไปดูข้างล่าง ข้างล่างมีชีสไหม อืม มีชีสอยู่ที่ห้องรับแขกอะ อืม เหมือนจะไม่มี ใช่ ตรงไม่มีชีส ข้างล่างกับข้างบนก็ไม่มี มีข้าง บน
Move out and grab the cheese.
อยู่ตรงที่หนึ่ง ขึ้นไปเอาของข้างบนก่อนแล้วกันนะ แล้วเพื่อน เพื่อนน่าจะไปเอาแล้วอะ เอ้า ตรงนี้มันมาข้างล่างอะ ก็นึกว่ามันไปข้างบนมันกลับ เดี๋ยวเพื่อนตรง ตรงสนามหน้าบ้านเพื่อนมันมีอยู่ ผมไปเอาตรงสนามหน้าบ้านแล้วกัน เก็บชีสแล้วโดดขึ้นข้างบนไม่ได้ จุกจุก
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ปักชีสกันนะ อืม แล้วศัตรูก็ แล้วแมวก็ไม่มาด้วยนะ มาแล้ว รอแมวคูแมวแมวพักนิดเดียวลูก แมวมีคูลดาวน์อยู่นะครับ ได้ ไม่โดน สวยเร็ว กินนมเพิ่มวิ่งเร็วก่อน แมวไม่ไล่ผมแล้วนะครับ แมวไปไล่ตัวอื่นแล้วก็ผักชีต่อ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
มาแล้วมา แล้ว ข้างบนนะครับ ข้างบนมีชีสอยู่ เอาผิดที่เหรอ ผิดที่ มาผิดที่ มันไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ย โดนไม่ถึง เก็บชีส เอ้ย ไปท่อลำเลียงไม่ได้ ถ้าไปท่อลำเลียงแล้วมันนี้ ไปท่อลำเลียงแล้วมันจะทิ้งชีสนะครับ เพื่อนจัดการให้หน่อยเพื่อน ผักชีสผักชีส อืม ผักชีสคือสีคนเข้าเร็ว มาก
A ball trap has appeared.
ไม่รู้ <laughs> ตีอะไร นี่เก็บก๊อฟไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเอาไปปาข้างบนนะครับ เฮ้ย ห้าไม่โดนหรอกค่ะ ไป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  รอดแล้ว ชนะแล้วนะครับ อืม จะเล่นอีกตาหนึ่ง เล่นหนูเหมือนเดิมครับ ไปเลย ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เล่นได้แล้วนะกันนะครับ ก็ไปกันเลย มาแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะแอดผมก็แอดมาได้เลยนะครับ งั้นก็บอกไว้อย่างนี้ว่า ถ้าจะแอดผมก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่า ข้างหลังเนี่ย เป็นศูนย์ โอ ใหญ่แล้วก็เลขสองนะครับ ไม่ใช่ ศูนย์ศูนย์สองนะครับ มาแล้ว เกมนี้มีแรงด้วยนะครับเนี่ย
Welcome to Tom and Jerry Chase. The cat is on site.
เก็บ อี พี เหมือนตรงห้องครัวไม่มีนะครับ ตึง ตรงห้องครัวไม่มีชีสเลย ผมไปตรงไหนก็ไม่มีชีสเลยเนี่ย อุ้ยมี อี พี อันนึง เก็บ อี พี เออแล้วก็ อี พี เอาไว้ใช้สำหรับ level up นะครับ ใช้เอาไว้สำหรับ up skill นะครับ อี พี เนี่ย ถ้าเก็บ อี พี มาเยอะๆ มันจะอัพ ได้ง่าย
Move out and grab the cheese.
ครับ ไปเอาของห้องรับแขกแล้วกันนะครับ ผมมันดักหน้าประตู จุกสเต็ปจุกเพื่อนจัดการให้หน่อยเพื่อน จุกจุกโอ้ยร้อนร้อน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ร้อนโอ้ย อาฮะ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เอาเพื่อนวิ่งไปไหนอะแล้วเขาไม่โดดขึ้นไป อืมเขาไม่โดดขึ้นไป เอาไปกินนมก่อน อ่ากินไม่ได้โถ่เอ้ยร่วงอีกแล้วไม่นะโถ่เอ้ยเขารู้แล้ว
Teammate has pushed a wedge of cheese through. Help me!
เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน
A teammate has been caught. Help me!
เพื่อนมาแล้ว เพื่อนไม่มาช่วยเหรอเพื่อน
A teammate has been tied to a rocket.
ขอบคุณมากเพื่อน กินอาหารก่อนนะครับเอากดผิด
A teammate has been caught.
ไปที่ห้องครัว
A teammate has been rescued from a rocket. A teammate has been tied to a rocket.
เดี๋ยวผมเอาชีสไปวางก่อน แล้วก็จะไปอันนี้ไป
A teammate has been caught.
ช่วยเพื่อน
A teammate has been tied to a rocket.
A teammate has been rescued from a rocket. A teammate has been tied to a rocket. A teammate has been rescued from a rocket. A teammate has been rescued from a rocket.
ไปเลยเพื่อนไป เลย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
อัพ skill ติดตัว ขึ้นไปพักคีต่อนะครับ
A teammate has been caught. A teammate has been tied to a rocket.
เดี๋ยวเพื่อน น่าจะช่วยนะเรา
A teammate has been rescued from a rocket.
อยู่ตรงนี้แหละ ให้เพื่อนล่อไป จังหวะนี้ลงไปช่วยเพื่อนแล้วกันนะ
A teammate has been caught.
ทองมันต้องลงมาแน่ๆ
A teammate has been tied to a rocket. A teammate has been rescued from a rocket.
อื มยิง โอ้เพื่อนไม่นะเพื่อนโอ้เพื่อน
A teammate has been tied to a rocket. A teammate has been rescued from a rocket.
ไม่เป็นไร นะครับเรายอมโดนได้
The wall crack has appeared.
เดี๋ยว เมื่อกี้เจาะรูกำแพงแล้ว
A teammate has been tied to a rocket. A teammate has been caught. A teammate has been tied to a rocket.
โอ้ ซ่อม ใจซ่อม นี่ กอล์ฟลูกกอล์ฟข้างบน นี่นี่ ลูกกอล์ฟ ไม่ได้กินอาหารเอาลูกกอล์ฟ เข้าไปแล้ว เอ้า เพื่อนเข้าไปสิ เพื่อนเข้าไปดิ โอเค ชนะแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วย ตอนนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย